ห้า แอปที่ยูทูบเบอร์นิยมใช้ตัดต่อคลิปในวิดีโอบนมือถือ ใช้ง่ายใช้ฟรี บน Android และก็ iOS ครับ มาดูกันเลยครับว่ายูทูบเบอร์ที่นิยมใช้แอปนั้น จะใช้แอปอะไรในการตัดต่อคลิปวิดีโอบนมือถือ แบบใช้ง่ายใช้ฟรีครับ ไม่ต้องเสียตังค์มาดูกันเลยครับ แอปแรกที่มีชื่อว่า KineMaster ครับ KineMaster ก็มีหลายรุ่นนะครับ KineMaster มีหลายรุ่น แล้วก็จะมีลายน้ำนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องเสียเงินครับ ต้องจะต้องมีลายน้ำนะครับ เมื่อเรา Export หรือว่าเราดึงคลิปออกมาก็จะมีลายน้ำขึ้นมาครับ ถ้าใครไม่อยากมีลายน้ำก็จ่ายเงินครับ จ่ายเงินเป็นรายเดือนรายปีก็ว่าไปครับ ก็จะมีสิทธิประโยชน์หลาย ๆ อย่าง เช่น จะไม่มีลายน้ำครับ ถ้าจ่ายเงิน แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์หลาย ๆ เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีทั้งดนตรีเพิ่มเข้ามาด้วยครับ แอป KineMaster นะครับก็เป็นที่นิยมในการโหลดและก็การมาใช้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอใน YouTube หรือว่าใน Facebook กันครับ มาดูครับจุดเด่นของการใช้แอป KineMaster ครับ อันแรกก็คือใช้ฟรีครับ ใช้ฟรี ใช้ฟรี แล้วก็คนนิยมใช้กันมากเพราะว่าไปตัดต่อคลิปได้ง่ายครับ สะดวกสบายบนมือถือได้ แล้วก็ระบบค่อนข้างเสถียรครับ จะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยครับ ในการ Export ก็สามารถ Export ได้ หรือว่าการดึงคลิปออกมาก็สามารถดึงคลิปได้ เป็นแบบ Full เอช ดี หรือว่าเป็นระบบ สี่ เค ได้ครับ สี่ เค ได้ ดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับ ต่อมาแอปที่สองครับที่ยูทูบเบอร์นิยมใช้กันคือ CapCut ครับ CapCut เป็นที่นิยมในการตัดต่อของยูทูบเบอร์เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ตัดต่อง่ายบนโทรศัพท์มือถือครับ ใช้ได้มีใช้ง่ายครับ มีฟังก์ชันพื้นฐาน แล้วก็เพิ่มด้วยกับการตัดต่อคลิปอย่างง่ายๆครับ โดยการพัฒนาโปรแกรมที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ทั่วไปครับ บนพื้นฐานที่ใช้ฟรีครับบนพื้นฐานที่ใช้ฟรี ใช้ฟรีในกรณีที่เราต้องการใช้นะครับ จุดเด่นๆของการใช้แอป CapCut เนี่ยคือ จะมีเพลงครับ เพลงประกอบให้ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่าเพลงที่เขามอบให้หรือว่าแจกให้ในแอป CapCut นี้จะผิดลิขสิทธิ์หรือไม่ในการตัดต่อลง YouTube นะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ครับ สติ๊กเกอร์มากมายให้เราเลือกใช้ลงในงานหรือว่าลงในการตัดต่อคลิปวิดีโอครับ ที่สำคัญนะครับก็จะมีตัวฟอนต์ครับ ฟอนต์คือตัวอักษร อักษรสวยๆให้เราเลือกหลายหลายรูปแบบมากครับ ต่อมาครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ต่อมาแอปพลิเคชันที่สามครับ แอปพลิเคชันที่สามก็คือ InShot ครับ InShot InShot เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถตัดต่อวิดีโอ แล้วแต่งภาพได้อย่างง่ายดายในมือถือครับ ตัดต่อลงในมือถือ ประหยัดพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือได้เยอะเลยครับ แล้วก็รองรับความละเอียดทั้ง หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี ครับ จุดเด่นครับ จุดเด่นของแอปแอปนี้นะครับก็คือใช้งานง่ายสำหรับผู้ที่ใช้งานมือใหม่ครับ เหมาะมากเลยครับ การตัดต่อแบบง่าย มีทั้งสติ๊กเกอร์ที่สวยๆ น่ารักน่ารักเพียบเลยครับ แล้วก็มีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอฟรี ต่อมาก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ ต่อมาครับ แอปพลิเคชันที่สี่ ก็คือ Viva Video Viva Video ครับ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่คนนิยมใช้กันมาก เพราะว่าใช้ง่าย มีได้ง่ายตัดต่อง่าย สะดวกสบายไม่ยุ่งยากครับ แล้วก็จะมีจุดเด่นก็คือสามารถตัดต่อได้ง่ายครับ ไม่ยุ่งยากมากเลยแล้วจะมีเอฟเฟกต์เพียบเลยครับ เอฟเฟกต์เสียงมากมาย แล้วก็จะมีแบบการ slide show ครับ slide show ในรูปแบบของการนำเสนอนะครับแล้วจะมีธีม ธีมที่ใช้งานง่ายครับ ธีมในเวลาเราเช่นใช้ในงานต่างๆ วันเกิดเทศกาลต่างๆ ก็สามารถใช้ธีมใหม่ๆ ที่เขาแจกให้ฟรีครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Android ครับ iOS แล้วก็ Android ต่อมาคืออันที่ห้าครับ ที่ห้า ห้าคือ Power Power Direct ครับ Power Director ครับ แอปพลิเคชันที่ นิยมใช้กันส่วนมากก็จะใช้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ในมือถือครับ จะเป็นที่สำหรับมืออาชีพครับที่ใช้กัน ในการตัดต่อคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์รอบด้านครับ ใช้งานง่ายบนมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับ จุดเด่นจุดเด่นก็คือครับ มีฟังก์ชัน ในและโปรแกรมที่ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ตัดต่อได้ง่าย สามารถตัดและหมุน วิดีโอ หรือว่าเพิ่มแท็ก เพิ่มเสียง หรือว่าสามารถกดเพิ่มความเร็วของวิดีโอได้เช่นกันนะครับ มีทั้งความ ละเอียดที่ใช้ในการ Export หรือว่าดึงคลิปวิดีโอมาได้ทั้งหมดความละเอียด สี่ เค ครับ สี่ เค หรือว่า โฟร์ เค ความละเอียด โฟร์ เค ได้ครับ ลดการสั่นนะครับ สามารถลดการสั่นของวิดีโอได้ สามารถปรับการสั่นของวิดีโอได้ แล้วสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังว่าแอปพลิเคชันทั้ง ห้า แอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอสำหรับมืออาชีพสำหรับมือสมัครเล่นสำหรับมือใหม่ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แอปพลิเคชัน ห้า แอปพลิเคชันที่เราแนะนำนี้ครับ สามารถไปตัดต่อทดลองใช้หรือว่าดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือว่า iOS ในที่โทรศัพท์มือถือลงโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ใช้งานง่ายครับ สามารถตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็อัพขึ้น YouTube หรือว่า ลงใน Facebook ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและ และสวัสดีครับ